สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคน กลับมาพบพ้อกับช่องตามภาษาคนลาวคือเก่าพี่น้อง ดำเนินการโดยช่างตะหรือบ่าวต๊ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิมาสอนวิธีเนาะ การจับเชื่อม หรือจับเหลี่ยมเสา จับเหลี่ยมเสาปูน หรือจับเชื่อมเสาปูนพี่น้อง อันภาษาบ้านเฮากะจับเหลี่ยมเสาเนาะพี่น้องเนาะ คนไทยเพิ่นเอิ้นกะจับเชื่อม จับเชื่อมเสาเนาะพี่น้อง มื้อนี้สิมาสอนวิธีการจับ ส่วนผู้ที่บ่ทันเป็นพี่น้อง แต่ถ้าส่วนผู้เป็นแล้วกะอย่าว่ากันพี่น้อง ผู้ที่บ่ทันเป็นกะมีหลายพี่น้อง งานเกี่ยวกับงานปูน งานฉาบ งานก่อ งานช่าง อาจจะหลายๆ คนบ่ทันได้เป็นเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนก็อาจจะเป็น และกะคลิปนี้กะสำหรับผู้ที่บ่ทันเป็นกะเบิ่งได้พี่น้อง ผู้เป็นกะเบิ่งได้ และกะสามารถติชมมาได้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้กะสิมาจับเชื่อมเสาพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าเสาอีหยังพี่น้อง ไป เดี๋ยวบ่าวต๊ะสิพาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ พาไปจับ มื้อนี้จับเสาสองต้นมื้อนี้ วิธีการจับกะคือ เสา หน้าเสามันสิมีอยู่หน้า 20 หรือหน้า 20 เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิไปเบิ่ง ให้เบิ่งต้นเสากันเลยพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง เสาที่จะจับมื้อนี้เนาะ ก็เห็นกันอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ความสูงก็อยู่ 2 เมตร 50 พี่น้อง แต่เสานี่นะ สิได้อันเทไว้แล้วอยู่ นี่ 20 เซนพี่น้อง แต่เฮาสิมาจับให้ได้ 25 เด้อพี่น้องเด้อ เสาให้มันได้ 25 เพราะว่ามันต้องรับน้ำหนักประตู นี่ เฮาสิจับได้ 25 จับออกข้างละ 2 เซนครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันได้ 25 สำหรับเสาต้นนี้สิจับเป็นเสาใหญ่พี่น้อง เสา 25 และปูนจับกะเป็นปูนเหนียวพี่น้อง นี่ปูนจับเชื่อมเป็นปูนเหนียวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ผสมปูนจับเชื่อมนี่กะ ถ้าผู้ใดบ่ทันได้เป็นกะต้องเข้าใจนิดนึงพี่น้อง ผสมปูนจับเชื่อม เพราะว่ามันสิบ่คือปูนฉาบปูนก่อ ปูนจับเชื่อมมันสิเหนียว ปูนลูกหนึ่งนี่ใส่ทรายละเอียดต่อคุหนึ่งนี่ล่ะพี่น้อง อย่าไปใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าใส่หลายมันกะบ่เหนียว มีความเหนียวบ่พอพี่น้อง มื้อนี้เฮาจับเสาแค่ต้นหนึ่งอาจจะบ่ได้ผสมหลาย ส่ำนี้ก็คิดว่าบ่พอ เดี๋ยวไปรับเบิ่งรับชมการจับกันเนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้ไปติดตามรับเบิ่งรับชมกันพี่น้อง นี่เด้อพี่น้อง เครื่องมือการจับเชื่อมก็คือลืมบ่ได้คือสามเหลี่ยมพี่น้อง ถ้าลืมสามเหลี่ยมนี่บ่ได้เลยพี่น้อง การจับเหลี่ยมนี่ต้องใช้สามเหลี่ยมเด้อพี่น้อง สามเหลี่ยม แล้วก็กระบะยาง แปรงตีน้ำ กระบะยาง แปรงตีน้ำ เกียงเหล็กพี่น้อง เครื่องมืออุปกรณ์เนาะพี่น้องเนาะ อุปกรณ์ของพวกเฮา กระบะยาง เกียงเหล็ก แปรงตีน้ำ แปรงตีน้ำเอามาเพื่อหยัง เพื่อที่สะบัดน้ำพี่น้อง ถ้าเสามันแห้ง เฮาก็สามารถสะบัดน้ำใส่ บ่ทันใจหัวไปเลยพี่น้อง ต่อไปกับปูนพี่น้อง ปูนที่ผสมไว้ การใส่ปูนจับเชื่อม บ่ต้องใส่บางนะพี่น้องนะ บางคนเพิ่นสิใส่บาง ใส่หน่อยเดียว เพราะว่าปูนมันสิบ่อยู่ ไปเบิ่งการใส่ปูนนำกันพี่น้อง ล้างมือ นี่เด้อพี่น้อง การขึ้นปูนรอบแรกเฮากะขึ้นได้แล้วพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปก็คือเฮาต้องใส่สามเหลี่ยมเด้อพี่น้องเด้อ ใส่สามเหลี่ยมมาทาบ แล้วเฮาก็สามารถรีดให้มันเป็นเหลี่ยมได้บาดนี้ อันนี้คือการขึ้นปูนรอบแรก คือว่าใส่แบบเต็มที่เลยพี่น้อง บ่ต้องยั้งมือ ถ้าเสี้ยมหนาใส่เต็มที่เลย ถ้าบางๆ ยังค่อยว่ากันใหม่พี่น้อง เห็นบ่ มันขึ้นเป็นเหลี่ยมเป็นทรงไปแล้วพี่น้อง อันนี้คือเฮาจับหนา จับหนานี่มันสิจับง่าย เพราะว่าโป้ปูนใส่โป้ใส่โป้ใส่ไปเลย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวไปเบิ่งตอนใส่สามเหลี่ยมกันเนาะพี่น้อง บาดนี้ พี่น้อง สามเหลี่ยมที่เราเตรียมมา สามเหลี่ยมต้องลงน้ำก่อนเด้อพี่น้อง เตรียมให้พร้อม เอาหลอดน้ำ พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ใส่ได้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ คนเพิ่นกะ คันที่มันเปียก เพิ่นอยากให้มันแห้ง เพิ่นก็เอาปูนผงมาโปะๆๆ ใส่ แล้วก็ลูด แต่มื้อนี้บ่าวต๊ะบ่ฟ้าวเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันเซฟตัวจักนิดหน่อย ให้มันเซฟตัว แล้วเพิ่นสิดึงสามเหลี่ยมออก แต่ว่าถ้าปล่อยไว้เซฟโดนมันก็ดึงบ่ออกเด้อพี่น้อง ปล่อยไว้โดนหลายมันก็ดึงบ่ออก มันก็สิดูดแน่นเกิน ดึงสามเหลี่ยมออกเลยเนาะ การดึงสามเหลี่ยมแม่นดึงออกเลยเด้อพี่น้อง ต้องดึงซอก ดึงยอกไปยอกมาก่อน ให้มันขยับตัวไปก่อนพี่น้อง ต้องดึง หลังจากเฮาลูดสามเหลี่ยมออกแล้ว หลังจากเฮาลูดสามเหลี่ยมออกแล้ว เดี๋ยวสิพามาเบิ่งพี่น้อง นี่พี่น้อง เป็นเหลี่ยมบ่พี่น้อง เป็นเหลี่ยมเป็นคมดีพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่าจับเหลี่ยม จับเหลี่ยมเสาก่อนสิฉาบปูน เป็นเหลี่ยมอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เสาสูงซ้ำ เสา 2 เมตร 90 ข้างนี้ก็เรียบ เป็นเหลี่ยมดีพี่น้อง เฮายังบ่ได้พอตัวนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาต้องให้มันแห้งอีกจักหน่อย เฮาก็สิเซ็นเพื่อกันแตกพี่น้อง เพื่อกันแตก นี่ แล้วเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเก็บงานอีกจักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวถ้าเก็บหัวเสาหน่อยหนึ่ง เพราะว่า มันต้องแต่งหัวเสาพี่น้อง
มองบ่เห็น
แล้วเรียบร้อยพี่น้อง สำหรับงานจับเชื่อมเนาะ นี่เดี๋ยวบ่าวต๊ะสิเอาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เหลี่ยมมัน ว่าเส้นไปเรียบร้อยแล้ว ได้เส้นได้หยังเรียบร้อย เดี๋ยวจะให้เบิ่งแต่ข้างล่างขึ้นไปเลยพี่น้อง นี่เด้อพี่น้อง งานจับเชื่อมเด้อพี่น้องเด้อ นี่เหลี่ยมเสา มันสิเป็นเหลี่ยมเป็นคมจังซี่แหละพี่น้อง ถ้าจับเชื่อมแล้ว ถ้าบ่จับมันก็สิเป็นกลมๆ อุ้มลุ่มอยู่คือเก่าแหละพี่น้อง พู้น เป็นฮอดยอดแหละพี่น้อง ตกแต่งให้เป็นเหลี่ยมเป็นคมเรียบร้อยพี่น้อง จะผ่านพ้นกันไปเนาะพี่น้องเนาะ กับงานจับเชื่อมเนาะพี่น้องเนาะ เป็นอันเรียบร้อย เสร็จสิ้นเรียบร้อยพี่น้อง จับเชื่อมต้นหนึ่งพี่น้อง มื้อนี้ก็จับอยู่สองต้น แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายให้เบิ่งแต่ต้นเดียว ต้นเดียวก็สิได้ถ่ายให้เบิ่งแต่อันเหลี่ยมเดียวคือถ่ายนั่นแหละพี่น้อง เฮาบ่สามารถถ่ายจนจบเบิดทุกสี่เหลี่ยมสี่มุม เพราะว่ามันใช้เวลาดนเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องตามภาษาคนลาวนำเด้อพี่น้อง ช่างต๊ะเป็นผู้ดำเนินการทำงานเฮ็ดลงมือพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไปลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้อง